ครับและท่านผู้ชมครับกับอาสาหาเรื่องน่ารู้วันนี้นะครับผมมีเรื่องสนใจมากๆเกี่ยวกับเรื่องราวของข้าวและก็คนหน่วยงานที่ดูแลเกี่ยวกับข้าวมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวของข้าวมีความน่าสนใจยังไงในช่วงอาสาหาเรื่องน่ารู้ ตอนนี้ผมมาอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีของตลาดไทนะครับผู้ที่สนับสนุนโครงการของทางกรมการข้าวที่จะร่วมในการที่จะเปิดร้านให้เกษตรกรที่ขายข้าวคุณภาพได้มีโอกาสนำสินค้ามาวางจัดจำหน่ายให้คนไทยทั่วไปนะครับขอสวัสดีครับคุณพี่โชคชัยคนศรีชัยนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ตลาดไทต้องบอกว่าเป็นตลาดที่ใหญ่และเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปมาก
ครับ
ตลาดไทมองยังไงครับกับการที่ส่งเสริมเกษตรกรรมเกษตรกรในการที่จะนำสินค้ามีคุณภาพมาเปิดร้านวางขายอยู่ในตลาดไทครับผม
คือโครงการนี้เป็นโครงการข้าวสารจากเกษตรกรนะครับ
ครับ
แล้วก็อยู่ในโครงการเรียกตลาดไทยซีเล็ค
ตลาดไทซีเล็ค
นะครับ ที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เนี่ยจะเป็นพี่น้องเกษตรกรเนี่ยมาขายด้วยตัวเอง
ครับผม อืม
นะครับ โดยเลือกข้าวสารปลอดภัยทั้งข้าว จี ไอ ออร์แกนิก
ครับ
จี เอ พี หรือได้มาตรฐาน คิว
ครับผม
นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีเฉพาะข้าวสารอย่างเดียวเรามีประมงปลอดภัย
ครับผม
ซึ่งเราทำไปแล้วนะครับ
อืม
เมื่อต้นปี
ครับ
เป็นประมง จี เอ พี เรามีผักผลไม้ปลอดภัย จี เอ พี เราทำไปเมื่อ
อืม
สี่ ปีที่แล้ว นะครับ ซึ่งสินค้าทุกอย่างที่อยู่ในนี้
ครับ
สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้
อืมครับผม
อันนี้สำคัญมากนะครับ
ครับผม
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยมันต้องได้รับ Certify
อืมอืม
อย่างน้อยจี เอ พี หรือ Organic หรือ
ครับ
Organic Thailand และจะต้องตรวจสอบย้อนกลับได้ว่าไปที่ไหนนะครับ
ใช่ครับ
เราก็ เปิดมาได้ประมาณ ตั้งแต่วันที่ สิบหก กันยา
ครับ
เดือนที่แล้วนะครับ
อืมครับผม
แล้วพี่รู้ไหมฮะพอมาเปิดหน้าร้านตรงนี้ปุ๊บกลุ่มเกษตรกรที่มาขายที่เนี่ยนะครับ
ครับผม
โดยเริ่มเมื่อประมาณ สิบหก กันยาในโครงการตลาดไทยซีเล็คเนี่ยที่เป็นข้าวสารปลอดภัยเนี่ย
ครับผม
ชื่อวิสาหกิจชุมชน กลุ่มแปรรูปตำบลบ้านพึ่ง
อืม
จังหวัดนครพนม พี่รู้ไหมฮะเขาขายข้าวสารที่นี่ได้เท่าไหร่ที่คนเอาไปส่งออก
อยากรู้จังเลยครับ
เขาขายได้เดือนละ สองร้อยห้าสิบ ตัน
สองร้อยห้าสิบตัน
นะครับเซ็นสัญญา หก เดือน
อืม
นะครับ มูลค่าสินค้าก็ประมาณ เจ็ด ล้านบาท
ว้าว
นะครับหกเจ็ด
ครับผม
ก็ สี่สิบสอง ล้านเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยาก
ครับผม
ให้พี่หรือว่าทุกท่านที่ได้ดูทางสื่อ
ครับ
ช่วยประชาสัมพันธ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ส่งออก ซึ่งหาข้าวสารปลอดภัยอยู่แล้วที่มาดีลโดยตรงกับเกษตรกรได้เลย
อืม ครับ
นะครับ หรือบางคนที่เป็นผู้บริโภคที่จะต้องการซื้อข้าวสารปลอดภัย
ครับ
ไม่ว่าจะไปขายตามร้านอาหาร เพราะร้านอาหารสุขภาพเดี๋ยวนี้มีเยอะเนาะ
เยอะมากครับช่วงนี้
ให้มาซื้อที่นี่เลยครับที่ตลาดไทบริเวณนี้นะครับ
อืม
หรือว่ากลุ่มผู้บริโภคที่ซื้อไปบริโภคเองก็มาซื้อที่นี่ได้นะครับ
ครับ
มีทั้งปลีกทั้งส่งและเพื่อส่งออกครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะเห็นเลยว่าข้าวสารปลอดภัยเนี่ยช่วงระยะแรกนี่เราไม่เก็บค่าเช่าเลยนะครับ
ครับผม
เพราะว่าเราต้องการให้พี่น้องเกษตรกรอยู่ได้
อืม
มาแล้วยังไม่ต้องพะวงว่าต้องพักค่าเช่าจ่าย ขอให้ขายดีก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากัน
ครับ
นะครับ ตรงนี้
ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีของทางรายการเรานะครับที่มีโอกาสได้คุยกับผู้บริหารของทางตลาดไท กับโครงการที่ทางตลาดไทเองร่วมมือกับกรมการข้าวนะครับเพื่อร่วมกันส่งเสริมเกษตรกรส่วนช่วงต่อไปผมจะลองไปสอบถามทางกรมการข้าวดูนะครับว่าวิธีคิดของการดำเนินนโยบายนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรและกำลังจะทำอะไรขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมเกี่ยวกับเกษตรกรที่ผลิตข้าวคุณภาพซึ่งมาขายอยู่ที่ตลาดไทแน่นอนครับว่าหัวเรือใหญ่หนีไม่พ้นทางกรมการข้าวแน่นอนนะครับและขณะนี้ผมอยู่กับนางพรทิพย์ถาวงศ์ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ข้าวนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โครงการนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
ค่ะ อันนี้เรียกว่าโครงการข้าวสารปลอดภัยนะคะ
ครับผม
คราวนี้โครงการข้าวสารปลอดภัยเนี่ยภารกิจอีกด้านหนึ่งของกรมการข้าวค่ะ ในเรื่องการเชื่อมโยงตลาดให้กลุ่มเกษตรกรนะคะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นโครงการนี้เนี่ยวันนี้เราได้มีโอกาสดีนะคะ
อืม
ทางตลาดไทเนี่ยอยากทำโครงการข้าวสารปลอดภัย อันนั้นก็เป็นที่มาของการที่พูดคุยกัน
อืม
เพราะฉะนั้นทางส่วนที่รับผิดชอบนะคะก็คือกองพัฒนาผลิตภัณฑ์ข้าวที่ดูแลกลุ่มเกษตรกรอย่างที่ว่า
ครับ ครับ
เรามีการส่งเสริมการผลิตข้าวให้ได้คุณภาพ ซึ่งกรมการข้าวก็ได้มีการคัดเลือกนะคะกลุ่มเกษตรกรที่มีความพร้อมนะมาเริ่มต้นตลาดไทว่าจะมีการให้สถานที่ฟรีสามเดือนนะคะเราก็เลยค่ะโดยไม่ได้คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ครับผม สามเดือน
ซึ่งวันนี้เนี่ย
อืมครับผม
ตั้งค่าน้ำค่าไฟนะคะรวมทั้งค่าคูหาตรงส่วนนี้
ครับ
ซึ่งถ้าเกิดว่าตกค่าใช้จ่ายนี่ก็ประมาณเกือบแสนเหมือนกัน
โอ้ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้ค่ะที่ตลาดไทมาสนับสนุน เพราะฉะนั้นเราก็เลยได้กลุ่มเกษตรกรที่มันนำร่องเป็นตัวอย่างนะมาบุกเบิกนะว่าเกษตรกรเนี่ยหรือว่ากลุ่มเกษตรกรหรือสหกรณ์หรือวิสาหกิจชุมชนที่ผลิตข้าวคุณภาพดีเนี่ยสามารถที่จะมีตลาดรองรับ
ครับ ขั้นตอนการดำเนินการของทางกรมการข้าวกับตัวโครงการนี้เนี่ยหลังจากที่ได้เกษตรกรที่เป็นเหมือนตัวแทนของกลุ่มผู้ปลูกข้าวที่ได้มาตรฐานแล้วเนี่ยคิดไหมครับว่าอยากจะดำเนินการต่อไปอย่างไรกับตัวโครงการนี้
โครงการในระยะต่อไปเนี่ยกรมการข้าวเนี่ยก็จะเปิดรับสมัครนะแล้วก็จะมีเงื่อนไขนะคะในการที่จะเข้ามาร่วมโครงการนี้แต่ที่แน่ๆคือคุณต้องมีมาตรฐานก่อนมาตรฐานความปลอดภัยซึ่งตอนนี้ก็คือมีสองมาตรฐานนะคะก็คือข้าวคิว
อืม อืม เข้าคิว
ซึ่งผ่านมาจากข้าว จี เอ พี ผ่านโรงสี
ครับผม
จี เอ็ม พี แล้วก็มาเป็นข้าวสารคิวที่ปลอดภัยในระดับหนึ่ง
อืม ครับ
คือมีการใช้สารเคมีนะแต่ว่าปลอดภัยแล้วก็มีอีกประเภทหนึ่งคือไม่ใช้สารเคมีอะไรเลย
คือเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะเป็นอินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์ซึ่งในตอนนี้ที่กลุ่มที่เรานำร่องมาเนี่ยก็จะเป็นอินทรีย์มาตรฐาน
อืม
Organic Thailand แล้วก็มีมาตรฐานอินทรีย์ต่างประเทศด้วย
ครับ ความพึงพอใจเกี่ยวกับตัวโครงการนี้เป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆเราพึงพอใจมากนะถ้าเกิดในส่วนของกรมการข้าวเราก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์เพราะว่าโครงการนี้ไม่ใช่เป็นประโยชน์แก่เกษตรกรนะคะมันก็เป็นประโยชน์ต่อ ทุกคนขอเชิญทั้งผู้บริโภคนะคะทั้งผู้ประกอบการเชิญมาค่ะ
ครับ
วันนี้เราอาจจะยังไม่ใหญ่นะเป็นจุดเริ่มต้น
เป็นถ้าอันนี้ผมพูดถึงในภาคเกษตรกรก่อนนะครับถ้าเกษตรกรที่ปลูกข้าวท่านใดรู้สึกสนใจในตัวโครงการสามารถที่จะหาข้อมูลได้จากทางไหนบ้างครับ
อืม ตอนนี้เรามีเว็บไซต์นะคะแล้วก็เว็บไซต์ของกรมการข้าวอะค่ะอันนี้นะคะแล้วก็มีกองพัฒนาผลิตภัณฑ์เราพยายามจะขึ้นเว็บไซต์ไว้
เว็บไซต์กรมการข้าว โอเคครับ
นะคะรายละเอียดข้อมูลนะคะถ้าเกิดใครสนใจเปิดรายละเอียดตรงส่วนนั้นนะคะหรือไม่ก็คีย์กรมการข้าวเลย
อืม โอเค
นะคะแล้วก็มีเบอร์โทรติดต่อตรงนี้ค่ะ
เบอร์โทรติดต่อเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะครับอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ซึ่งทางกรมการข้าวก็จะอัปเดตรายละเอียดให้และก็รวมถึงวันรับสมัครนะครับส่วน
ค่ะ
สำคัญที่สุดเลย
ตัวผู้บริโภคใช่
คนซื้อครับ คนซื้ออยากมาที่นี่ ถ้ามาแล้วคนซื้อข้าวจะได้อะไรกลับไปครับ
อันที่หนึ่งคือคุณได้ช่วยชาวนานะคะเพราะนี่คือการขายตรงนะจากผู้ผลิตโดยตรงเลยอันนั้นคือ
ครับ ครับผม
อันแรกอันที่สองคุณจะได้ของนะคะที่ปลอดภัยได้สินค้าที่ปลอดภัยมีคุณภาพอันนี้ค่ะ
ครับผม
ก็เชิญชวนนะคะเชิญชวนผู้บริโภคนะคะ
ครับผม
รวมทั้งผู้ประกอบการร้านอาหารที่อยากจะหาข้าวสารข้าวสารปลอดภัยเชิญมาเลยค่ะเชิญมาสนับสนุนกลุ่มเกษตรกรนะคะตรงส่วนนี้ให้กำลังใจกัน
และท่านผู้ชมที่ชมรายการอาสาหาเรื่องน่ารู้ของเรานะครับท่านใดนะครับที่เดินเข้ามาที่บริเวณบูธร้านแห่งนี้ในตลาดไทที่ทางกรมการข้าวได้จัดกิจกรรมรักข้าวไว้นะครับผมบอกเลยว่ามาจากการชมรายการของเรานะครับทางกรมการข้าวมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกครับ
โอ้วันนี้นะคะเรามีร้านหน้าร้านอยู่สี่ร้านนะคะวันนี้เราร้านแรกก่อนนะคะร้านแรกนี้ก็คือข้าวมาจากสุรินทร์นะคะวิสาหกิจบุรุษี
ครับผม ครับผม
นะคะเพราะตอนนี้นะคะร้านนี้นะคะถ้าซื้อสินค้าสองอย่างนี้นะคะก็จะมีข้าวหอมนพเก้า
ครับผมนพเก้า
นะคะที่เป็นกล่องอย่างนี้นะคะ
ครับผม
กับเป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่นะกล่องนี้ซื้อสิบแพ็คแถมสองแพ็คอันนี้แนะนำร้านที่สองนะคะโปรร้านที่สองถ้าซื้อข้าวแพ็คนี้ค่ะจะมีของที่สมนาคุณคือข้าวหอมมะลิขนาดสี่ร้อยกรัมถ้าซื้อตรงนี้นะคะได้ข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์นะนี่มาตรฐานนะคะมาตรฐาน
ครับ ครับผม
จี ไอ ด้วยค่ะตรงส่วนนี้อันนี้ร้านที่สามนะคะจากจังหวัดนครพนม
ครับผม ร้านที่สามครับ อืมข้าวนครพนม
นะคะเป็นข้าวอินทรีย์นะมาตรฐานอินทรีย์นะคะทั้ง Organic Thailand แล้วก็มาตรฐานอินทรีย์ต่างประเทศทุกแพ็คนะคะทุกขนาด ถ้าซื้อสิบแถมสองค่ะค่ะงั้นก็ก็ขอฝากทุกท่านด้วยนะคะขอให้เชิญมาเยี่ยมชมแล้วก็ให้กำลังใจนะคะในร้านนะคะที่เป็นนำร่องนะคะสำหรับกลุ่มเกษตรกรแล้วก็ชาวนาทั่วไปด้วยค่ะ
ผม และสำหรับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับอาสาพาไปรู้ก็พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมารู้จักกิจกรรมที่กรมการข้าวชาวนาและตลาดไทร่วมมือกันเพื่อผลักดันสินค้าข้าวสำหรับวันนี้ผมและขอเรียกพี่จิ๋มนะครับผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับพี่จิ๋มสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ